สวัสดีค่ะ วันนี้ At In Design จะมาอัปเดตหน้างานกันที่คอนโด One nine Five พระราม เก้า ค่ะ ซึ่งในงานจะเป็นงาน Built-in ตกแต่งภายในสไตล์ Modern Classic นะคะ ทีมงานของเราวันนี้ได้เข้าทำการตรวจงานที่ได้ทำการกั้นห้องติดตั้งตู้เฟอร์นิเจอร์ ติดบัวตกแต่งภายในค่ะ แล้วก็เช็คระยะเปิดปิดประตูแต่ละบาน แล้วก็ระยะห่างของชั้นภายในตู้ค่ะ ห้อง Living Room นะคะ ได้ทำการขัดโป๊สีก่อนที่จะทำการพ่นสีในขั้นตอนต่อไปค่ะ ตามแบบที่เราได้ออกแบบไว้ในภาพตัวอย่างนี้เลย ในส่วนต่อไปนะคะจะเป็นห้อง Master Bedroom แล้วก็มี Walk-in Closet ภายในตัวค่ะ ช่างได้เข้าทำการกรุผนังติดบัวตกแต่งตามภาพสามมิติที่ทางเราได้ออกแบบไว้ โดยในส่วนห้องนี้จะเน้นสีขาวตามความต้องการของเจ้าของห้องเลย ดูสะอาดตาน่าอยู่ไม่น้อยเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าอยากรับชมคลิปอัปเดตหน้างาน อี พี ถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ